สบายดีเด้อ มื้อนี้ออกหากินอีกแล้วเนาะทุกคน ไป นี่ออกหากินเนาะยิงนกเนาะมื้อนี้ ถือว่าหลังฝนฝนตกเนาะ ออกหากินเองเนาะทุกคน นกมากินมากไหมเนาะมากอย่างเนาะเนาะ ไปแล้วทุกคนเนาะ ตามไปเบิ่งเด้อว่าสิได้บ่บ่ได้เนาะ ติดตามเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ว่าสิมื้อนี้สิยิงได้หรือบ่ได้เนาะ เบิ่งกันไปแล้วทุกคน เจ้า ใครเจ้า
กับพี่น้องเนาะ ยิงทื่อนกตก มาแล้วเด้อพี่น้อง สิไปสอบเบิ่ง ยิงตกมาแล้วเด้อพี่น้อง กติดตาม เบิ่งเนาะ ว่าจะไปซอก ซอกนกเนาะ ซอกนก ตกมาที่ไหน โอ้ นี่เด้อพี่น้อง ไป ติดตาม เบิ่งนำข้าพเจ้าไปนะพี่น้องเนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อ นำข้าพเจ้าล่อนไปนะ ล่อนนำข้าพเจ้าไปเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้อไปซอกนกเนาะ ยิงทื่ออีตัวหนึ่งตกมาเนาะสิไปซอกเบิ่งเนาะ ตกมาที่ไหนพี่น้อง บ่เห็นบน ตกมาที่ไหน พระ บ่เห็นวะ ข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้าสิ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามนั่นข้าพเจ้าไปเนาะ กับไอ้คนเก่าเด้อพี่น้องมาส่งคนเด้อพี่น้อง ใช้ปืนลมยิงเนาะ ก็ไปครับ
อ้าวได้ตัวเด้อทุกคนเด้อ ยิงอยู่ใส่ไฟเนาะ ถึงละไปเก็บเลยทุกคน ได้ เต็มหนึ่งแล้ว โอ้อยากจ่อ ไปเศร้า เอาไปแล้วทุกคน ตัวหยอ ถือพลางแล้วทุกคนเนาะ บินไปแล้ว